สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2564 นะคะ ขอโทษด้วยเมื่อวานยุ่งมาก ติดงานหลายงานก็เลยไม่ได้ทำคลิปหวังว่าคงไม่โกรธกันนะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรนะคะ แล้วก็ปล่อยปลามาเรียบร้อยแล้ว เอาบุญมาฝากทุกคน แล้วคลิปแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลทำเรียบร้อยแล้วนะ แต่ขออนุญาตลงสักเที่ยงแล้วกันไม่เกินบ่ายโมงนะคะ รอติดตามชมก็ได้ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะ ไม่เกินบ่ายโมงเดี๋ยวจะลงให้ แต่ว่าวันนี้เรามาเอาหวย หุ้นธรรมดาทั่วไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณกันบ้างนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ ตัวเองมั่นใจ ซื้อเลขที่ตัวเองมั่นใจว่ามันจะเฮง ซื้อได้เลยนะคะ วันอาทิตย์ซื้อเลขที่ตัวเองชอบ วันจันทร์ซื้อเลขที่อยู่อาศัยเมื่อคืนนอนบ้านหลังไหน ซื้อเลขที่บ้านหลังนั้น นะคะ หรือเมื่อคืนไปทำงานต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวมานอนที่ไหน ซื้อเลขที่บ้านหรือเลขห้องที่เรานอนได้เลยนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภโดยเฉพาะวันเริ่มต้นทำงานครั้งแรก หรือเงินเดือนครั้งแรกที่คุณได้รับจะเฮงจะปังนะคะ ลองนึกไปสิสมัยก่อนเราได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ อะไร2ตัวหน้า3ตัวหน้าอะไรนะ ลองซื้อดูนะคะสำหรับคนวันอังคาร วัน พุธให้ซื้อเลขวันที่คุณไปพักผ่อนมาล่าสุด อย่างหรือทริปที่ไปพักผ่อนมาล่าสุดเนี่ย หรือคุณรู้สึกเหนื่อย คุณได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวครอบครัวเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเลขเกี่ยวกับการพักผ่อน เพราะภายในนี้อยากนอนแล้วอะอยากรีแลกซ์แล้วมันเหนื่อยวันพุธ เหนื่อยมาก ปัญหางานมันเยอะ เดี๋ยวคุณผ่านได้ค่ะ พฤหัสให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ วันนี้เบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณนะคะ แก้วขอแนะนำให้ซื้อผลรวม เอาเลขทั้ง10หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อคุณจะได้โชคค่ะ ส่วนวันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน แก้วคงจะซื้อเลขปล่อยปลาเมื่อเช้า หรือเลขยอดทำบุญปล่อยปลาเมื่อเช้า ใครที่อยู่ใน Facebook หมอแก้วพารวยอันนี้ ไปตามเลขทำบุญได้ถ้าคุณเกิดวันศุกร์เหมือนแก้วนะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะ ย้ำนะ ตามหมอแก้วพารวยนะ วันเสาร์ วันเสาร์ให้ซื้อเลขเงินในบัญชีค่ะ ตอนนี้เงินในบัญชีมีกี่บาท ซื้อเลขจำนวนเงินในบัญชีได้เลย รับรองเฮง รับรองปัง รับรอง ดีมากนะ ลองดูกันนะคะ แก้วขออวยพรพวกคุณเฮงๆรวยๆ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ถ้าตื่นมาทำงานแล้วไม่ติดงานอะไรนะ สวัสดีค่ะ